สวัสดีครับวันนี้มาทดสอบพาวเวอร์แอมป์คราวานะฮะวันนี้เราทดสอบคราวหลายรุ่นด้วยกันนะครับเดี๋ยวจะขออนุญาตทดสอบรุ่นแรกก่อนนะครับเป็นคราว XLS 1000นะครับตัวนี้เป็นซีรีส์ดิจิตอลแอมป์ฟายนะครับคลาสดีนะครับกำลังขับตัวนี้ก็อยู่ที่500วัตต์นะฮะห้าร้ยวัตต์ขับกลางแหลม15นิ้ว12นิ้วนี่สบายๆนะครับแล้วก็รุ่นถัดมาก็จะเป็นรุ่น XLS หนึ่งพันสองครับเป็นไรด์คอนะครับไรด์คอก็จะเป็นตระกูลประเภทดิจิตอลแอมป์นะฮะที่มีโปรเซสเซอร์ในตัวนะฮะตัวนี้ถือว่าเป็นรุ่นที่แจ่มนะฮะแล้วก็เอสเอ็มพันอนี่ก็รุ่นเดียวกันนะครับแต่กําลังขับสูงขึ้นนะครับแล้วก็คราว LPS 800พวกนี้จะเป็นหม้อแปลงนะครับหม้อแปลงโดนัทนะครับหรือหม้อแปลง

สร้งสรรพี่กอตลาสงสารสาริกาที่มาควรทำ,ทำ,ทำาทํนาสมเหตุสมผยนาเวรโปรมโพกที่เราใช้นะเป็นยามาฮ่านะครับ12นิ้วนะครับ500วัตต์นะครับกับข้างระบายนะฮะกับ LS 1,000นะครับถือว่าโอเคฮะเสียงดีครับ hey, แข่ขอที่กอดจจอจนาตอนขอพิงบอยบินด้วยใจอาอที่พักเป็นนอนจสาดกาเพราะขาดที่ไม้ขัดลมไม้ขาดชายค่ะ ตาสาริกามีอาสเกอทุกทด้วยนะครับผาสริาณะท่าจาด้วยนะครับท้ายกับผไม่ชงานเกชาชาช่วงแรนะครับช่วงหาสนุกสนานจะต่อ